คลิปนี้นะครับเราจะพาไปนครราชสีมานะครับ ไปหาเพื่อนผมกัน เพื่อนคนเนี้ยก็เคยอยู่ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ทุกคนอาจจะจำกันได้ ตอนนี้ไปไปบวชอยู่วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งเนี้ยเป็นการขับรถที่ไกลที่สุดในชีวิตของผมเป็นครั้งแรก ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ ตอนนี้ก็มีไกลกว่านั้นเยอะแล้ว แต่ก็ลองดูกันดีกว่าว่าจะได้ประสบการณ์อะไรกลับมาบ้างนะครับ ไปสองชั่วโมงกว่ากับอีกสองชั่วโมงกว่าเจอรถติดอุบัติเหตุน้ำมันโอเค ไปกันเลย เช็คระยะทาง นี่ สองชั่วโมงสามสิบห้าแต่ผมว่ามันคงมากกว่านั้นอยู่แล้วนะครับ ไปกลับประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าโล และนี่เป็นการขับรถทางไกลครั้งแรกในชีวิต <laughs> ออกตั้งแต่ตีสี่จะรอดเปล่าวะ ไปแล้ว อันนี้ขับ เอ่อ ไกลที่สุดในชีวิตเท่าๆที่เคยขับ ไปออกจากบ้านแล้ว ตีสามครึ่งกว่าๆนะครับ ขอขับรถก่อนแล้วกัน To the ground, listen to the sound.
เอออยู่
แล้วป้ายยังเก่าอ่ะโอ้ย ถึงปาจีนแล้ววู้ฮู้ เอาละตอนนี้ก็ตีห้าสี่สิบห้าครับ แวะเซเว่นที่พี่ปาจีนที่ไหนก็ไม่รู้ เออไป หาอะไรกินกันก่อน
หิวแล้ว
อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า แต่กดแล้วอ่ะ <laughs> นี่แล้วผมไปอ่านมามันจะมีอุปกรณ์แก้ง่วงนะ มันเป็นขวดแบบนี้แต่มันต้องเป็นสีส้มอ่ะ แต่อันนี้มันเป็นสีเขียวไม่รู้ใช้ได้เปล่า ไม่ใช่อันนี้กินแล้วทำให้หลับดีขึ้น <laughs> อันไหนวะสีส้มไม่มีอ่ะอ่ะป่ะเดี๋ยวขอจัดการเรื่องกินก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ครับ ตอนนี้อยู่ ปาจีนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนของปาจีน ไม่ได้เปิดแมปแวะ เซเว่นสองประตู <laughs> เซเว่นสองประตู แล้วมานั่งกินอะไรไปก่อน เติมพลังก่อน เดี๋ยวก็ไปต่อแล้วประมาณสิบนาที เซเว่นสองประตู โอเคครับ วันนี้ก็ลืมอธิบาย main หลักของคลิปนี้ไปนะครับ ก็คือ วันนี้เราจะขับรถจากชลบุรีนะครับ ไป นครราชสีมา ซึ่งมาเยี่ยมเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมเนี่ยก็คือคนในคลิป ที่ ทุกคนเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ ไม่รู้ทุกคนหรือเปล่าครับ เพราะเลิกดูกันไปแล้ว แต่ก็มาเยี่ยมมันนั่นแหละครับ มันบวชอยู่เว้ยเรียกมันอีกต่างหาก นรกกินกระบาลปะเนี่ย
หลวงพี่
หลวงพี่ หลวงพี่ หลวงพี่คิงนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เขาไม่รู้ว่าเราจะไปเยี่ยม เพราะผมไม่ได้บอก คิงเนี่ยไปบวชที่วัดป่านะครับ ซึ่งวัดป่าเนี่ยไม่มีอุปกรณ์สื่อสาร หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้เล่นนะครับ ไม่มีโซเชียลให้เล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยคิงจะไม่รู้แน่นอนว่าเราจะมาเยี่ยม สิ่งต่อมาก็คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิงอยู่ไหน ว่าคิงจะกินข้าวจะฉันข้าวตรงไหน หรือกินข้าวเสร็จจะไปอยู่ตรงไหน เราก็ไม่รู้
ขวา
ที่เราไปเนี่ยคือไปเซอร์ไพรส์เขาแล้วก็เซอร์ไพรส์เราเองด้วยว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ถึงปราจีนแล้วกำลังจะผ่ากลางทับลานไป
ขับต่อไปอีก สิบเอ็ดกิโลเมตร
นครราชสีมาครับก็มาลุ้นกันดีกว่าว่ามาถึงแล้วเนี่ยจะเจอคิงไหม
ขับต่อไปบนเอเชียนไฮเวย์ สิบเก้า อีก สี่ กิโลเมตร
ทัน
ที่พักสวยอยู่
ได้เนี่ยตรงข้างทางโอ
เนี่ยโห
้ สวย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 นกคุมลี อ้าว ดูดิโหนี่ขนาดอยู่ในป่าเช้าแล้วไฟข้างทางเขายังติดอ่ะ ไอ้เหี้ยที่ขับผ่านมาแม่ง
อีแล้วระหว่างทางไอ้ตรงที่มืดๆมึงไม่ติดวะ
เออ
แต่ตรงนี้เขามีไฟแบบ เรียงกันเป็นแถว
สวยครับสวย อันนี้มันมันอุโมงค์เทเลทับบี้เนี่ย
อืม
โอ้
โผล่ไปเจอพระอาทิตย์อะ
รู้สึกแบบ อ่ะตอนนี้เราก็กำลัง อ่าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าตรงนี้เรียกว่าเขาใหญ่หรือเปล่านะครับแต่เรากำลังขับฝ่าดงมาเลยก็ขึ้นเนินอย่างยากลำบาก เออแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับ
เหี้ย
รถบรรทุกเยอะมาก เออ ตอนนี้ผมก็รู้สึกเมื่อยขาแล้วนะครับกับการเหยียบคันเร่งมาตลอดสองชั่วโมง กว่าๆ เมื่อยมากแต่ก็ เพื่อเพื่อเหลืออีกสิบเก้านาทีครับกับระยะอ่าสิบเจ็ดนาทีแล้วกับระยะอีกสิบเจ็ดกิโลเฉลี่ย นาทีละกิโลหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมปวดฉี่มาก ถ้าจะให้จอดฉี่ข้างทางนี้ก็คงไม่ดีไม่งามนะครับ
จอดไปโดนข้างหลังด่าอีก
เออต้องแวะฉี่ที่วัดอย่างเดียวก็ เดี๋ยวถึงวัดแล้วเจอกันครับตอนนี้ก็เสพวิวไปก่อนสวยมากเลย เกือบเลย
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เกือบวนมาใหม่แล้ว
แต่ พระคิงจะอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ต้องไปสอบถาม โอเคครับก็ เป้าหมายของเราถึงเรียบร้อยอย่างปลอดภัยครับภารกิจต่อไปก็คือตามหาพระคิงนะว่าอยู่ไหน เจอก็เจอไม่เจอก็กลับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นครับ สวยมากเอาล่ะ
มาครับ
จุดหมายของ
จอดตรงไหนได้บ้างนะ
นี่เป็นวัดเหรอ
อ่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉยวัดที่คิงอยู่จริงๆอ่ะจะไปอีกหน่อยนึง
อ๋อ
แต่เนี่ยคือคิงจะมากินข้าวไอ้มาฉันข้าวตรงนี้ เราก็ไม่กล้าทักโอ้นี่ไงมี จะถามคนเสื้อขาวจนผู้ชายเอาจะจะนี่ไงที่จอดรถ ถึงแล้วจุดน่าอยู่ตรงนู้นแต่ไม่รู้ใช่เปล่าเนี่ย แต่ตอนนี้ ขอไปฉี่ก่อนปะไปฉี่กันดีกว่า โอเค เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยว ภารกิจต่อไปคือตามหาพระคิงให้เจอนะครับ เมื่อกี้เห็นตำแหน่งแล้วว่าแถวแถวไหนแต่ยังไม่เจอตัว เฮ้ยพูดไม่เจอตัวได้บอกว่า ทำไมเขาพูดแล้วดูสุ่มเสี่ยง แต่ดูทุกคนสวยมากเลย ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า สวยมากเลยเป็นภูเขานะเป็นหมอก ขึ้นมา แล้วก็มีแต่ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ เราสามารถ เดินไปตรงไหนได้บ้างเนี่ย แล้วเขาก็ใส่แต่ชุดขาวกันมาแล้วดูเรา
ใส่ชุดดำ
ผู้มัวหมอง เราได้ผู้ที่จะไปถามข้อมูลแล้ว
งูดิ เหมือนจะมีแบบงูตัวใหญ่โผล่มา
ยอมยอมมูลกัน รู้จักปะกูพูดชื่อถูกป่ะยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ โหไปดูใกล้ๆหน่อยใส่แมสก่อน ยังไงเนี่ย
โคตรเยอะ
คิงเอ้ยมาหาแล้วนะเพื่อน
พูดเหมือนว่าหาคนตายเลย
ผมต้องใส่แมสนะ แต่ดูโคตรสวยเลย สวยมาก เอาล่ะเดี๋ยวรอเขาฉันข้าวเสร็จค่อยตามหาตัวอีกทีนึงนะ เนี่ยดูเพื่อนผมใส่เสื้อมาเชี่ย
พอดีเลย เดี๋ยวบิณฑบาต
bad timing จัดๆ อ่ะแต่ตอนนี้เรากำลังเดิน เดินไล่หานะครับว่าเขาอยู่ไหนเผื่อเขาหันหน้ามาทางนี้จะได้เอะกับเรา เอ้ยเราเดินมาถูกที่ทำไมเขามองเราแปลกๆวะ
ไม่ก็แบบมีไอ้เหี้ยที่ไหนสองคนถือกล้องเดินมา
เรางดคำหยาบจะดีกว่านะตอนนี้เดี๋ยวเขาได้ยิน อุ๊ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
เจอแล้วเจอแล้วแต่เราจะ ยกมือสื่อสารยังไงดีวะ อุ๊ยเออว่ะจะเจอก็เจอว่ะ เอาล่ะต่อไปคือจะหาเวลา เขาเหมือนจะยังไม่เห็นเรานะครับเราต้องไปแสดงตัวใกล้ๆหน่อย แต่จะทำหน้าเกลียดก็ไม่ได้นะ ทำไงดีวะ โทรศัพท์ก็ไม่มี เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เช็ดหน้าอยู่ใช่ปะ
ใช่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  แล้วดูทุกคนเขาใส่เสื้อเป็นธีมขาวนะครับ แล้วดู เราสองคนแม่งโคตร
ตีมืด
เวรมาก ปัญหาตอนนี้คือไม่รู้จะทำยังไงให้เขาเห็นเรานะครับ เหมือนเขายังไม่เห็นเรา แล้วเราก็ไม่กล้าจะยกมือให้มันแบบโหวกเวกโวยวาย เพราะมันไม่ใช่สถานที่ที่จะทำอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวจะโดนเจ้าของที่ไล่
อืม
ทำยังไงดีวะ เขากำลัง ตักกับข้าวแบ่งเหมือนเป็นคำสอนอะไรสักอย่าง ดูจากระยะไกลแล้ว เป็นพระต้องไม่เลือกกินนะอันแน่ เสือกสอนพระอีกกู คลิปนี้น่าจะได้บาปหลายบาปอยู่นะ แต่คิดถึงเพื่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนไม่มองเราเลย กำลังจัดแจงกับข้าวอยู่นะ ทำยังไงดีวะ จีวรก็สีเข้มซะด้วย สื่อถึงการเป็นพระใหม่ โอเค ไม่แซวแล้ว <laughs> ระหว่างที่ รอพระฉันข้าว เราก็มาเดิน สำรวจนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราต้องรอให้เขา กินเสร็จก่อน ตอนนี้มันโคตรสวยเลย แล้วก็เงียบมากด้วย นี่ขนาดตอนเช้ายังเงียบ ตอนกลางคืนจะว้าเหวขนาดไหน นี่ป่า ดูดิ สวย
บรรยากาศดีดี
เออ พูดแล้วหิวเนื้อย่างเลยตอนเนี้ย
อืม
เนื้อย่างบนเตาร้อนๆ จิ้มน้ำซอสบาร์บีคิว เอาละ รอพระกินเสร็จแล้วมาคุยกับพระอีกทีแล้วกันป่ะ ขอเดินเล่นก่อน แต่ดูมันใส่เสื้อ กูแม่งอยากจะมุดดินหนี ตอนนี้กำลังเดิน ไปขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวขับไปกุฏิพระคิงกัน จะได้คุยกันเป็นการส่วนตัวหน่อย ได้เจอกันแล้วคุยกันนิดหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปคุยกันที่นู่น นี่กำลังเดินมา อืม
อืม
อ่ะนี่เราก็ให้หลวงพี่เดินนำนะครับ ส่วนเราก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวในทางนี้ ก็เปิดแอร์ ไปเลย
เขาหลวงพี่บอกให้ไปก่อน
ไปหาที่จอดรอที่เจดีเลย
เจดีคือขับขับตรงไปเลย
ตรงไปเรื่อยๆเจอ ตรงเลย
อ่ะยิ้มให้กล้องหน่อยหลวงพี่
โอ้โห
พี่
หาที่จอดรถเสร็จก็
อะไร เราอย่าให้พระรอนานเพราะพระเขาก็มีน้ำโหเหมือนกันนะพระก็ยังเป็นคนอยู่ และ ดูปากแดงๆนี่น่าจะร้อน อาหาร ฮะ เก็บกล้องก่อนโอเคโอเค โห หรูว่ะ
อันนี้ถือว่าดีแล้วเนี่ยบางคนเขาจะอยู่เล็กๆเนี่ย
โอ้โหเจ๊ตุ้ย บางคนอยู่แค่นั้น
ต้องตรวจสอบก่อนก่อนเข้ากุฏทุกครั้งไอ้ที่มันกุดในกุฏ
เอาเลย
ไม่มีเกี่ยวของมาก
พี่จัดการเลย
โอเคปลอดภัย
โอเค เคลียร์
กลางวันก็ยุงแค่นั้นแหละ
เออดูแล้วก็โอเคข้างในก็โอเคอยู่ มีไฟ
ไม่ได้เพิ่งรื้อรังหนูเสร็จไปแล้วมันเอามาทำรังมีลูกมีอะไรเต็มเลยนอนไม่ได้ระแวงสัตว์
โอ้โห
อู้เจออะไรบ้างไม่รู้
แต่เลขสวยเนี่ย
เออ
อ่ะ
เอาวะ
เข้ากันก่อน
เอาใส่ขาสั้นอะเตรียมเลยฉีดเลย โดนแน่
นู่นไงมีแล้วตัวหนึ่งนู่นอ่ะ
โดนแล้วนะตัวหนึ่งโดนแล้วนะ
อย่าตบนะ
ใช่เหรอ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเขาไม่เข้าเขาไม่เข้ากด
เอาละ ต้องทำพิธีอะไรก่อน
มันไม่มี
อ่ามา อาทิตย์แรก เป็นยังไงบ้าง
ก็
แปลกใจเลย
อยู่ไม่ได้ สำหรับคนที่กิเลสเยอะแบบผม อยู่ข้างนอกเป็นยังไงก็อย่างนั้นแหละ ว้าวุ่นแหละ กลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนคนกลัวผี อืม
กลัวผี และปัจจุบันนี้ความกลัวไม่ได้หายแต่ลดไปเยอะไหม
รถเยอะอยู่
ไว้อย่างอื่นแทน
อืมกลัวงู
อ่าเพราะว่ามีสัตว์เข้ามาใน
ก็เราอยู่วัดป่าวัววัดป่า ไม่ได้เหมือนวัดบ้าน
และ อีกเรื่องเลยคือความหิว ที่ต้องกินมื้อเดียว
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่เลย
อืมเพราะว่าตอนตอนมาแรกนี่อับเต็มมากเลยกินเยอะ ฉันเยอะเออแต่ช่วงหลังมาเริ่มเริ่มมันเริ่มอยู่ตัวก็ฉันได้น้อยลง
คือหมายถึงว่าที่ให้กินมื้อเดียวก็คืออัดเลย
แล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่องค์บางองค์เขาก็ฝึกปฏิบัติตัวเองฉันเยอะมันจะง่วงเออถ้าฉันเยอะมันจะตึงมันจะง่วงบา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 งองค์เนี่ยเขาไม่ฉันเลย อดอาหารสองวันสามวันก็คือไม่ฉันเลยให้ไปบิณฑบาตก็คือไม่ฉันนั่งอยู่ในกุฏินั่งสมาธิ
อ๋อ
ภาวนา ถ้าเป็นวัดป่าเนี่ยเขาจะเรียกว่าสายภาวนา นั่งสมาธิ
แล้ว ได้นับวันนับเวลาไหมที่จะ
อืมไม่ปล่อยเลย
ไม่นับ
แต่คุณรู้มันมีปฏิทินอยู่ก็เราก็ดูปฏิทินเอา
ก็คือ ก็คือมาถึงเวลาก็จะไม่สึก
ซื้อ
อ๋อก็ยังสึกอยู่
ซื้อได้ไงล่ะ
อ่า ตอนสึกแล้วจะไปทำอะไรเนี่ยไม่ถามอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
เอาเป็นว่าตอนนี้
ของทางโลกไงอยู่ปัจจุบันไปก่อน
ตอนนี้อยู่ตรงตรง อยู่ตรงนี้สบายใจ
ก็สบายใจนะมันมันไม่ได้เหงาอ่ะเพราะว่าเขามีผู้ร่วมโครงการเยอะอยู่อะ มันต้องสำรวมด้วย
ใช่แล้วอะไรเดี๋ยวอะไรไม่ดีเดี๋ยวตัดออกแต่ก็ดีอยู่แล้วบวชก็คือบวช อ่ะแล้วแล้วความอาบเรื่องอาบน้ำอะไรอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ปกติก็ส่งน้ำปกติทั่วไป
วันละกี่ครั้งหรือแล้วแต่ร้อน
แล้วแต่เราแต่เขาไม่อยากให้อาบบ่อยไม่อยากให้ส่งบ่อยเพราะมันไม่ได้ทำอะไรแล้วกิจกรรมเนื้อตัวไม่ได้เปื้อนนอกจากวันไหนที่แบบเหงื่อเยอะจริงๆอ่ะมีงานให้ทำ ทำถนนทำอะไรให้วัดเนี่ย
และ เป็นพระทาโลออนไหม
ไม่ ทุกอย่างที่เป็นเครื่องหอมอะ
ก็คือสมุนไพรธรรมชาติพวกว่านหางจระเข้อะไรพวกนี้
ไม่ต้องไม่ได้ทาอะไร ก็คืออาบแค่สบู่ แค่นั้นแหละ
อ่า สบู่เขาเขายังให้ใช้ได้อยู่
ใช่มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่น้ำหอมพวกแป้งพวกครีมเนี่ยไม่ให้ทา
อืม เกลือจะเอาดีออมาถวาย
<laughs>
อ่าโอเคก็แค่ประมาณนี้แหละ
นั่นแหละ อืม
แล้วคิดคิดคิดถึงบ้าน
ช่วงแรกๆตรงนี้ก็
ช่วงแรกหมายถึงกี่วัน
อาทิตย์แรก
อาทิตย์หนึ่ง
สองอาทิตย์แรก ช่วงที่อยู่นาคอ่ะมันก่อนที่จะมาบวชต้องอยู่นาคสิบสามวันอยู่ชุดขาวอ่ะ
อ๋อก่อนก่อนที่จะใส่ผ้าเหลืองต้องใส่ชุดขาวแล้วโกน
อ่าต้องอยู่นาค คือต้องทดสอบบวชวัดป่าเนี่ย
โกนผมไหม โกนแล้วผมไม่โกนด้วย
ไม่โกรธ ใช่แต่ปฏิปฏิบัติถือศีลแปดแต่ถ้าเป็นพระก็สองร้อยยี่สิบแปดข้อ
ทรงทรงเดิม ตอนนี้ถือกี่ข้อ
สองร้อยยี่สิบแปดข้อ
ทำได้กี่ข้อ
โอ้โหอย่าพูดออกกล้องเลย เซ็นเซอร์ไว้ก็ดี ตอนอยู่หน้ามันจะเป็นการทดสอบจิตใจไงพระวัดป่าถ้าใครอยู่ไม่ได้เขาจะไม่บังคับ เพราะมันต้องรู้ตัวเองแล้วสิบสามวันนั้นน่ะคือต้องรู้ตัวเองแล้วอ่ะ เพื่อมาทดสอบตัวเองอ่ะ
อืม
ก็ไปกันเยอะนะตอนแรกสมัครเท่าไหร่ร้อยสามสิบ วันบวชจริงนะเหลืออยู่ร้อยร้อยห้าองค์
หายไปเยอะเพราะเพราะเพราะว่า
อืมหายไปเยอะ อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
เออ
ก็คือออก
คนแก่ก็ว่าคนแก่ก็อยู่ไม่ได้เด็กก็อยู่ไม่ได้ สองวันนี้แล้วก็เพิ่งสึกไปสององค์ขนาดบวชจะเนี่ย ที่จริงอะถ้าเราบวชพรรษาหนึ่งอะเขาจะไม่ให้สึกช่วงกลางพรรษามันมันมันไม่ดี เรียกไงว่าแหกพรรษาแหกทางโลกเขาเรียกอะ เออต้องอยู่ครบสามเดือนครึ่ง
เหรอแต่
แต่ น่าจะอยู่ไม่ได้ แอบเอาโทรศัพท์มาเล่นแล้วอาจารย์จับได้เขาก็จับสึกไปสององค์
ถ้าถามจริงๆเขาจับได้ยังไงอ่ะถ้าหมดถ้าแอบเล่นในกุฏิใครจะมาจับได้ตอนกลางคืน
มันต้องรู้แล้วแหละ มันแต่ สององค์นั้นเขาน่าจะตั้งใจที่อยากสึกมั้งอาจจะแบบพกเดินเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นไม่รู้ไม่อยากไปพูดใส่ร้ายใส่ไฟอะไรเขาก็
อ๋อ
มันผ่านมาแล้ว
ดี โอ
พี่เนี่ยพูดดีวะ
อืมพูดดีกว่า
เออ นานมากประมาณนึง
ใช่
เดินกลับมานึกว่า
ทุกวันนานกว่านี้
นึกว่าฉันเสร็จแล้ว
ฝึกความอดทนไงคือเราจะเห็นกับข้าวใช่ไหมล่ะมันจะน่ากินมันจะฝึกบางคนก็จะบ่นในใจพระอาจารย์เขาจะพูดเทศไปมันเป็นหน้าที่ของท่านน่ะเรามีหน้าที่ข่มกิเลสของเรา หิวก็ต้องทนบางท่านคือแบบเคร่งจริงก็คือฉันรวมเทปุ๊บคนคนคนยำยำยำเพื่อรับความหิวตัวเองอ่ะ
แล้วทำได้ไหม
ผมไม่ทำผมก็ฉันปกติแต่ฉันมือธรรมดานี่แหละหยิบหยิบของหวานของข้าวก็อยู่ในบาตรหมด
อ๋อแล้วที่เห็นเลือกๆคือส่งกันไปให้ขั้นต่อไปใช่ไหมจับส่งจับส่ง
ต้องเลื่อนใช่ เพราะถ้างั้นมันช้าพัมเยอะ ส่งเสร็จแม่ชีก็ต้องไปตักต่อเรามันมันเสียเวลา
อืม พระคือจะมีคนมาเสิร์ฟให้แต่แม่ชีเดินไปเอาเอง
แม่ชีต้องไปตักเอง พระก็เลื่อนกันเองแหละแต่มีคนญาติโยมมานี่อยู่นะนะ
อืมแล้ว
ก็ปกติก็กินได้อยู่ได้
แล้ว เมื่อวันก่อนสิบสองสิงหามีใครมาหาบ้างพ่อกับแม่อะพี่ปุยมาไหม
โยมพ่อโยมแม่พี่ปุ้ยโยมพี่น่าจะไม่ว่างแต่ปกติก็มากันหมดแต่วันที่สองน่าจะไม่ว่าง
อืม
พาลูกมา
ที่จริงมาหาเพราะว่าอยากมาหาไม่ได้อยากจะมาถ่ายคลิปหรอกแต่นะมาแล้วก็เอามาด้วย
เห็นพี่ปุยบอกอยู่ว่าจะเข้ามาแต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนเล่าให้ฟังอยู่
เอาพี่ปุยบอกว่าจะมาใช่ก็ถามความรายละเอียดเขากลัวมาผิดแล้วไม่เจอ
เนี่ย วันพระมาปฏิบัติธรรมได้นะ วันพระเล็กเนี่ยเราอยู่แค่
พูดกับคนเนี่ยเหรอให้มาปฏิบัติธรรม
ไม่เราแค่มาเดินจงกรมสมาธิก็ได้มันไม่ได้มีแบบมันมันมันไม่ใช่กิจกรรม
แต่สวยนี่มานี่สวย
เออ ใช่ ตอนเย็นอ่ะบรรยากาศดีแสงสวยๆเดินอยู่เจดีย์เดินจงกรมอ่ะ
เย็นดี นะก่อนก่อนมาจำพระจำที่ตัวเองพูดได้ไหมว่าก่อนมาว่ากลัวอะไรบ้าง
กลัว
อะไรยังไง
กลัวผีไง
ใช่กลัวนู่นใช่ไหมกลัวผีกลัว
เออ กลัว
อยู่ไม่ได้สุดท้ายก็ได้
เออ ใช่ก็ตอนแรกอยู่ไม่ได้นะตอนแรกโทรหาที่บ้านแล้วนะ ตอนแรกถอดใจแล้ว
โทรแล้ว
โทรแล้วด้วย
ตอนที่ยังเป็น
ตอนจำตอนยังเป็นนาค
อ่า
โทรไปอยู่ไม่ได้ไม่ไหวยังโอ้อยากกลับบ้าน โยมพี่โยมแม่ก็มาหามาคุย มันมีคำหนึ่งที่เปลี่ยนใจได้อยู่ก็คือบวชให้พี่สาวที่เสียไปนะที่เสียเออ
อืม
เขาก็บอกว่าอะไรว่า พี่ไม่ไม่มีลูกชายนะอะไรเงี้ยมีแค่ผมคนเดียว ที่เป็นน้องเป็นน้องชายที่สามารถทำให้พี่ได้เงี้ย
เออ
ก็ทำพูดนั้นก็เปลี่ยนใจเลยเปลี่ยนภายในวันนั้นเลยอะตอนเช้าว่าจะกลับแล้วเตรียมเก็บของในกุฏหมดแล้วอะเออ เออเจอคนนั้นไปก็โอเคบอกให้โยมกลับบ้านเลยเลย เข้ากุฏตัวเอง เปลี่ยนใจใหม่ฝึกปฏิบัติตัวเอง ก็ใช้เวลาประมาณสามวันอ่ะถึงจะดีขึ้นอ่ะหลังจากวันนั้นไปอ่ะ
ก็หลังจากวันนั้นไปวันสองวันก็ยังรู้สึกอยากจะกลับอยู่
เกือบ ไม่ใช่ว่ารู้สึกอยากกลับรู้สึก ท้อแท้อ่ะอยู่ไม่ได้แบบขอบตาดำนอนไม่หลับเลยท้อโทรม
อืม
อะไรมากก็เริ่มดีขึ้นเรื่อย
อันอันนี้รู้ไหมว่าผ่านมากี่ ผ่าน
ๆรู้รู้มันมีปฏิทิน
รู้ใช่ไหม อ๋อ
<laughs> มันจะไม่รู้มันไม่ได้ขนาดนั้น
นึกว่านับวันรออยู่ โอเคก็อีกสองเดือน
สิบยี่สิบเอ็ดตุลาที่ตั้งใจไว้
โอเค
มาได้ยี่สิบเอ็ดตุลา
ก็เดี๋ยวก็คงจะมาใหม่แหละไม่ได้ครั้งนี้หรอกแต่ถ้าไม่มาก็คือไม่มา
ไม่เป็นไร
เพราะมันไกลนะ
ใช่น้ำมันเปลืองบอกโยมแม่เหมือนกันไม่ต้องมาบ่อยก็ได้นานๆมาทีเดือนละครั้งก็ดีหรือไม่ก็มาทีวันศุกร์เลยก็ได้ อืม
โอ้โห สุดยอดเลย
ตุลา เพราะถ้ายิ่งมาบ่อยมันยิ่งคิดถึงอะไรเงี้ย <laughs> นานๆมาที
องค์นี้ น่าเลื่อมใส อืมโอเคก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ที่จริงจะมาหาเฉยกล้องมันติดมาก็เพราะว่าไหนๆก็มาแล้ว
ปิดกล้องแล้ว